เลย
ครับผม
นะครับน้องบุ๋มบีบขอเชิญเลยครับ
เชิญครับน้องบุ๋มบิ๋มนี่มาจากเชียงใหม่นะครับ
โอมาไกลกระเจ้า
ไกลเลยครับ
มีใครไปส่งหรือยังคะ
พูดเหนือได้นะ
ฮะ
พูดเหนือได้นะ
ไม่ได้เลยครับ
น้องแกพูดเหนือนะ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราให้ปรับไมค์เล็กน้อยนะครับ มาไกลกระเจ้ากองเชียร์น้องบุ๋มบิ๋มอยู่ไหนกระเจ้า
ไม่มี
เอามารถทัวร์คนเดียวเลยกระเจ้า เอานี่นี่กองเชียร์กองเชียร์ป่ะคะอ๋อ กรี๊ดดังๆเลยนะฮะเต็มที่เลยนะคะ พร้อมไหมจ๊ะอ่ะลอง sound check sound check หน่อย ถนัดนะครับโอเคครับบุ๋มบิ๋มหมายเลขสองครับ
ครับ
ค่ะเพลงที่จะเอามาร้องวันนี้เพลงคิดถึงนาง One two three four.
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นานฝากความคิดถึงกับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนที่เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย ขอบคุณค่ะ
อยู่น้องบุ๋มบิ๋มหมายเลขสอง